ที่มีผู้หนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่าตอนบวชเนี่ยเวลาเดินจงกรมมีขนลุกตลอดเวลา จิตใจมีดวงเดียว นะอันนี้ก็เกิดจากถ้าเราสามารถเขาเรียกว่ามีสติมีสมาธิจนใจเนี่ยมีดวงเดียวแล้วเข้าถึงตัวผู้รู้แล้วก็ตัวก็ลุกตลอดเวลาเนี่ย มันเป็นทั้งอาการความรู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้ตัวทั่วพร้อมหรือไม่งั้นก็ เข้าสู่ระดับของสมาธิ ฌานระดับหนึ่งก็มีอาการปิติ ตัวจะเบาขนน่าจะลุก นะ แต่น่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกความรู้ตัวทั่วพร้อมที่หนักทางเจโตเห็นจิตดวงเดียว เป็นเรื่องสมาธิการที่ผู้ที่ ทรงตัวได้สมาธิระดับนี้เนี่ยถ้าเป็นอิริยาบถเดินเนี่ยมันจะทรงตัวได้ดี อยู่ทนกว่าท่านั่งท่ายืนท่านอนท่านอนเนี่ย เวลาเข้าสมาธิได้พอลุกขึ้นมาบางทีสมาธิหายแล้ว มันทรงตัวไม่ดี นั่งจะดีกว่า ถ้าเดินแล้วก็สามารถทำได้เนี่ยมันจะเหลียวซ้ายเหลียวขวาเนี่ยประคองตัวเองได้เหมือน <laughs> นะมันจะมีอำนาจสมาธิที่ดีมาก จะขออนุโมทนาได้ด้วยถ้าทำได้ในอิริยาบถเดินเนี่ย นะผู้ที่ทำได้ในทุกอิริยาบถนะมันจะสามารถประคองนั่งนอนยืนเดินหลับตื่นพูดกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายอุจจาระปัสสาวะในถ้าประคองได้ตลอดเวลาเนี่ย รับรองอ่ะมรรคผลก็อยู่ใกล้ละ การที่จะเป็นบรรลุเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยอยู่ใกล้ละ ต้องทำให้ชัดเจนต่อเนื่อง สาธุดีแล้ว